สวัสดีครับผมช่างโยจอเทพนะครับจำหน่ายและติดตั้งจอ Android ติดรถยนต์นะครับวันนี้อยู่กับรถ Toyota REVO Rocco นะครับ คันนี้ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นหน้าจอขนาด 10 นิ้ว ลูกค้าเลือกเป็นสเปค RAM 8 GB ROM 256 CPU 8 Core ยี่ห้อ Alpha Acoustic Go Series นะครับ จอตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับชิป 7870 นะครับ แล้วก็ติดตั้งกล้อง 360 องศาภาพแบบ 3 มิตินะครับ โมเดลรถในจอตรงรุ่นนะครับ เป็นรูป REVO นะครับ control กล้องที่หน้าจอได้แบบนี้นะครับ ภาพชัดเจนสวยงามทุกมุมมองนะครับ แล้วก็ดูภาพ 2 มิติปุ่มนี้นะครับ กล้องหน้า กล้องหลังเซตให้เห็นกันชนท้ายนะครับ พร้อมกับพื้นที่รอบคัน กล้องซ้าย กล้องขวา ปุ่มนี้ดูกล้องซ้ายและกล้องขวาแล้วก็พื้นที่รอบคันนะครับ ก็ในส่วนของระบบออโต้เข้าเกียร์ถอยนะครับ ขึ้นกล้องหลังมีเส้นกะระยะ REVO Rocco ก็หมุนพวงมาลัยนะครับ เส้นกะระยะก็จะเลี้ยวตามพวงมาลัยให้นะครับ หมุนซ้ายหมุนขวา นี่ครับ ก็ออกจากเกียร์ถอยก็จะขึ้นกล้องหน้านะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ขึ้นกล้องด้านซ้าย เปิดไฟเลี้ยวขวา ขึ้นกล้องด้านขวานะครับ ก็มาดูในส่วนของระบบความบันเทิงนะครับ YouTube Netflix ทางร้านลงให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าสามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้จาก Play Store นะครับ แล้วก็มีแผนที่นำทางครับ Google Map มาดูการประมวลผลเลยนะครับ เนี่ยประมวลผลไว้ลื่นปื้ดลื่นปื้ดนะครับ นี่ แล้วก็แตะปุ๊บติดปั๊บนะครับ คุณภาพเสียงดีนะครับ แล้วก็ภาพคมชัดนะครับ เป็นภาพ 2K นะครับ แตะปุ๊บติดปั๊บ รองรับปุ่ม control พวงมาลัยด้วยนะครับ แล้วก็สามารถสั่งเปิดกล้องที่พวงมาลัยได้นะครับปุ่มนี้ เปิดกล้องที่พวงมาลัยได้ ปิดกล้องได้นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของแผนที่นำทางนะครับ Google Map ตัวนี้ก็สั่งงานด้วยเสียงได้ ชลบุรี นี่ครับ ประมวลผลไวรวดเร็วทันใจนะครับ สเปคแท้นะครับ CPU แรงๆนะครับ งานคุณภาพนะครับ สินค้ารับประกัน 1 ปีเต็มนะครับ ระบบความบันเทิงพร้อมความปลอดภัยนะครับคันนี้ งานติดตั้งเข้ารูปนะครับ หน้ากากตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 081-775-7546 ผมช่างโยนะครับ ขอบคุณครับ